สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้า จ้าเอ่อ บ่ได้ชวนกินข้าวอีกแล้วเด้อจ้า เพิ่งกินข้าวอิ่ม เพิ่งกินหมกปลาดุกแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> มีพี่น้องหลายท่านอยู่จ้าที่ไปกินหมกปลาดุกกันกับหนูเมื่อกี้นี้ <laughs> จ้าพี่น้องหนูแวะมาทักทายจ้า ก่อนอื่นหนูก็ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกคำแนะนำทุกการทักทาย และหลายๆอย่างจ้าที่ ตลอดระยะเวลานี่ก็ครบเดือนนึงละที่หนูเฮ็ด ยูทูบ เนาะจ้ะ หนูก็ ก็เลยมาขอบคุณแล้วก็มาทักทายที่ว่า หนูคิดบ่ผิดอีหลีที่ว่าหนูมาเฮ็ดช่อง ยูทูบ เป็นหยังยังว่าบ่คิดผิดอีหลีสำหรับตัวหนูก็คือว่า เหตุผลง่ายๆเลยพี่น้องหนูเป็นคนขี้อาย <laughs> เสียมาให้หนูอัด ยูทูบ แล้วมาเว้าผู้เดียวนี่หนูหนูบ่จักความเว้าแต่ถ้าเฮาเว้าหน้าต่อหน้าเฮายังรู้จักความเว้าแม่นบ่พี่น้องแต่ว่าถ้ามาเว้าผู้เดียว <laughs> มันเป็นเป็นเก้อๆกังๆนะจ๊ะพี่น้อง นั่นแหละและทีนี้ก็เลยว่าเป็นหยังหนูถึงว่ามาเฮ็ด ยูทูบ เหตุผลก็คือว่า เรื่องเรื่องก็คือว่า อันช่องหนูเนี่ยมีตั้งแต่เก้าเดือนที่แล้วแล้วพี่น้องตอนนี้ก็คือเก้าเดือนละก็คือว่าแฟนเพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นไปเดินเรือนะจ๊ะเป็นเดือน สองมื้อแรกแฟนไปหั่นหนูนอนเบิ่งหนังละครในยูในช่อง ยูทูบ อ่ะ จนว่าหนูปวดตาพี่น้องสองมื้อแรกนะก็คือมันมันมันจ้องแต่กับโทรศัพท์นะจ๊ะพี่น้องมันบ่ได้ลุกไปใส่แบบร่างกายก็เบื่อมันคือ บ่มีเหี่ยวมีแฮงมันเจ็บเมื่อตนโตนะพี่น้องนอนเบิ่งหนังนำโซฟาเนาะ สองมื้อบ่ได้ไปใส่เลยแต่ก็ พักได้นะแต่ว่าคือแบบเราบ่ได้ออกไปข้างนอกบ่ได้ออกไปเฮ็ดกิจกรรมหั้นกิจกรรมนี้เนาะเพราะพี่น้องก็รู้อยู่ว่าช่วงนี้มันเกิดหยังขึ้นเนาะก็เลยอยู่แต่บ้านก็คืออยู่อพาร์ตเมนต์พี่น้องไปไสก็บ่ได้ไปพี่น้องก็บ่มีแล้วก็มันก็บ่คือบรรยากาศคือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็ยังว่าไปหากดหาหาปูหาปลาหากบหาเขียดหาหน่อไม้หน่อตอกเนาะจ้ะอยู่นี่คือบ่ได้ไปไสพี่น้องมันก็เลยสองมื้อแรกมันก็เลยแบบเบิ่งแต่หนังเบิ่งแต่ละครเบิ่งแต่คลิป ยูทูบ แล้วทีนี้มันเกิดอาการรู้สึกเครียดมันต้องหาแบบ หาแบบมีหยังรีแลกซ์ในตัวเองไปสั่นเดี๋ยวมันสิปวดหัวเดี๋ยวคิดหันคิดนี้เนาะจ้ะพี่น้องเป็นคือค่อยอยู่บ่เพราะว่าเฮาเฮาอยู่กับตัวเองได้หลายนะก็เลยตัดสินใจว่า อืมเฮาต้องเฮ็ดช่อง ยูทูบ เบิ่งนะก็คือถามว่าอายเนี่ยอายเพราะว่า คนเป็นคนที่อายอยู่แล้วเนี่ยพี่น้องบ่แม่นเป็นคนที่ เว้าเก่งอย่างดอกแต่ทีนี้ว่าก็เลยคิดกับเบิ่งหลายๆคลิปในช่องที่ว่าเพิ่นประสบความสำเร็จนะจ๊ะว่าโอ้เพิ่นเว้าจังใดก็คือเว้าแบบธรรมชาติบ่ต้อง ก็คือเว้าเฮาคิดจังใดเฮาก็เว้ากินเฮาก็เว้าไปว่าแซ่บนะคะนี่นี้เนาะจ๊ะก็เลย ตัดสินใจมาเฮ็ดคลิปนั่นแหละจ้ะเหตุผลก็คือว่าแฟนมันไปทำงาน แล้วทีนี้เป็นยังไงว่า มันมันเป็นแบบว่าเป็นหยังคือว่าคิดบ่ผิดก็คือว่า ขอบคุณหลายๆพี่น้องหนูเฮ็ดคลิปมาประมาณเดือนนึงหนูรู้สึกว่า พี่น้อง เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นพี่เป็นน้องเข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันพี่น้องอยู่ทั่วใดของมุมโลกก็มารู้จักกันเพราะว่าหนูสำหรับหนูหนูคิดว่าช่อง ยูทูบ ของหนูก็คล้ายๆบ้านหลังนึงมีพี่น้องมากหน้าหลายตาเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายคล้ายๆมันมีความสุขนะจ๊ะเป็นแบบเป็นอ้ายเป็นน้องกันนะจ๊ะ แบบหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขหนูคิดบ่ผิดเลยที่หนูมาเฮ็ดช่อง ยูทูบ ก็เลยแบบว่าหนูก็สิเฮ็ดต่อไปแหละจ้ะพี่น้องก็คือว่า ตอนนี้ก็คือยังก็คือโต๊ะงานเนาะจ้ะแล้วกันยังบ่ได้ไปเรียนหนังสือก็คือพยายามเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าอนาคตข้างหน้าอาจสิเฮ็ดมื้อละคลิปแบบนี้นะจ๊ะแต่ก็คือว่าหนูหนูมีความสุขหลายๆพี่น้องแบบ คนเฮาบ่รู้จักกันเข้ามาทักทายคล้ายๆแบบ มาแวะมาหาบ้านเฮามาคุยมาทักทายให้กำลังใจแบบนี้จ้ะพี่น้องแบบมันมันคล้ายๆอยู่บ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้องหนูก็เลยแบบอยากมาอัดคลิปขอบคุณนะจ๊ะพี่น้อง แบบ คิดว่าโอ้ยเฮาเฮาเป็นช่องน้อยๆแต่ก็มีคนเข้ามาทักทายมาหามาคุยให้กำลังใจคุยนะคะในนี้มันผ่อนคลายได้หลายพี่น้อง นั่นแหละจ้ะหนูก็เลยคิดว่าอืมหนูบ่หนูคิดบ่ผิดเลยที่ที่มาเฮ็ดช่อง ยูทูบ เนาะจ้ะนั่นแหละบ้านหลังน้อยๆนี่ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่ว่าแวะเวียนมาทักทายคอมเมนต์ให้กำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งให้หนู นั่นแหละจ้ะพี่น้องหนูก็สิ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละจ้ะมาทักทายกันซื่อๆแล้วก็ขอบคุณ ในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่ว่าหนูทำ ยูทูบ นะจ๊ะจ้าพี่น้องไปแล้วเลยจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนในการทำ ยูทูบ ด้วยจ้าขอให้ประสบความสำเร็จด้วยจ้า จ้าไปแล้วจ้าพี่น้องบ๊ายบาย